อันนี้มะม่วงอย่างจ้ะ
น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ตามป้าเนี่ยนั่งเลย
กงห้าสิบ
สามชิ้นร้อยได้เลยนะคะ
เอาเอากับข้าวอย่างเดียวได้ก็เจ้าแล้วก็มะม่วง มะม่วงขายโลตะได
โลห้าเขาก็เป็น
โลห้าสิบ เอาละละข้าวแล้วเจ้า
เข้ากิโลร้อยแปดสิบ
ข้าวกิโลร้อยแปดสิบ
ขีดละสามบาทจ้ะ
ฮะ
ขีดละสามบาทจ้ะเอากี่ขีดก็ได้
ขีดละสามบาท อ่า กึ่งโล กึ่งโลเก้าสิบ สองขีดกึ่งสี่สิบห้า มันก็
เอาเหี่ยสักห้าสิบเอ้ย
เออห้าสิบ <laughs> เอาเอาข้าวห้าสิบเนาะแล้วเอามะม่วงกิโลหนึ่งเนาะ มะม่วงไหม